มาช่วยเหลือ
เขาเป็นใครจะหามาได้หรือเปล่า
เจ้าพี่ช่วยหม่อมฉันด้วย
แสงโสม ยังไง นี่อะไรเนี่ยทำไมหน้าเป็นแบบนี้
หม่อมฉันถูกไอ้ม้าป่าผีสิงเนี่ยมันทำร้ายหม่อมฉันมาไปคะ
ไม่จริง
จริง
เธอนั่นแหละเป็นคนทำร้ายม้าขาวตัวนี้
ฉันไม่ทำ
เสด็จพี่รอสักครู่เดี๋ยวจะมีคนดีมีวิชา
เป็นใครอ่ะ
มาให้คำตอบเสด็จพี่
ช่วยหม่อมฉันด้วยไหมคะ
นั่งรอก่อน เดี๋ยวพี่จัดการให้
ไม่ใช่หน้าที่มึงควาย
ทำกูเหรอ
ขอโทษ
โอลิฟเอาไงลูก
พระเอกก็ต้องพูดว่าไป
เจอลูกกู
ช่วยหม่อมฉันด้วยไหมคะ
ใจเย็นก่อน ข้าจะมาช่วยอรัญญาได้
มาแล้ว
เขาจะมาได้หรือเปล่า อรัญญา โอ้ย
ที่รัก
ใครที่รัก
คนนี้
คุยยังทำไมอะ
ด้วยไหมคะ
มันจะมาแน่
มา เรามาช่วยเธอนะ ขอเขาเรียกว่าอะไรวะถวาย
เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ย
เนี่ยทำเป็นกลัว อย่างอื่นน่ากลัวกว่านี้ไม่เห็นกลัวเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาไม่พูด
ใครนี่ทำไมหน้าเป็นแบบนี้
ไม่พูดไม่พูด
คนหรือเปล่า
เป็นคน
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้
เป็นคนคน
เสด็จพี่ไม่ต้องกลัวพะยะค่ะ
ใครอะ
คนนี้นะพะยะค่ะที่จะมาช่วยพระพี่นางอรัญญา
ใช่
ชื่ออะไรเนี่ย
ดำดงเลยมาครับฝ่าบาท
โอ้ดูคิ้วทำไม
นี่ได้มาแล้วพานทอง
นี่คืออะไร
พานทอง
ที่จะมาช่วยอรัญญา
ใช่
แล้วทำยังไง ไม่ตกกระซิบ
ต้อง เอาเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยนะ
เมียน้อย
คุณจริง เดี๋ยวทำให้
นี่นะ
Stand up please ไปอยู่ทางพูด
เจ้าพี่ ช่วยหม่อมฉันด้วยไหมคะ
ไปยืนอยู่ทางพูด
เจ้าพี่
มันเจ้าพี่เจ้าพี่อะไรจะงอสังแงะแต่ตบหน้านะ
เธอเป็นใครอ่ะ
ทุกคน ทุกคนเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าอะไร
ตายแล้ว
แสงสอง
จะบอกอะไรให้ ทุกคนเจอผู้หญิงคนนี้หลอกแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือแสงโสมตัวปลอม
อะไร
จริงตัวปลอม
นี่เธอพูดอะไรอ่ะ
พูดเรื่องจริงตบหน้าเดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าพี่
ลงไปข้างล่าง ไป
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
สะบัดสะบิดทีม
โถเจ้าลูกหมาเก่งเหลือเกินนะคุณ
โอ๊ย
พูดอะไร
ปล่อย
พูดอะไร
ปล่อยฉัน
ทำไมต้องหลอกคนอื่นนะ
ปล่อย
หลอกคนอื่นทำไม
ปล่อยฉันเถอะนี่ ขี่ขยงนี่เธอเป็นใครอ่ะฉันไม่รู้จักเจ้าพี่ นี่นะคนนี้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นบ้าแน่ๆเลยไหมคะ
เป็นบ้าอะไร
นี่
มานี่จะพูดอะไร
ปล่อย
พระพี่นาง ดูหน้าผมซะเย็น หม่อมฉันเป็นใครจำได้ไหม
ฉันจำไม่ได้อะแต่ที่รู้ เอาไปใช้บ้างนะดีเดนนะ ดีเดนเขามีนะเขาให้มานะ
เขาเพิ่งแจกกู
เออ
ตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะ
นี่
นอนน้อยสิ
นอนน้อยใช่ไหม
เออโอเคหัวหน้าว่ากูได้คนเดียวทะลึ่งหน้า ทะลึ่งหน้า
ช่วยด้วย
มองหน้าจำได้ไหม
ฉันจำไม่ได้
ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้
ไป
หม่อมฉันจะบอกให้พระพี่นางรู้เอง
ไปดูดิ
เพราะคนที่ยืนตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้ หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไหมคะ จำได้ไหม
นี่เหรอแสงโสม
อีบ้า ใครจะไปเชื่อว่าหล่อนน่ะคือแสงโสม นี่
ว่าไงมึงว่าไง
ก็แกนั่นแหละ เธอเนี่ยแหละไม่ใช่ฉันนี่แสงโสมตัวจริงเพราะฉะนั้นโน่นประตูออกไปจากที่นี่ซะ
หยุดพูดสักที ในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉันวันนี้หม่อมฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเอง
ไป ไปช่วยฉันด้วย
เดี๋ยว แสงโสม
ไป
สอนสิงห์ได้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ไปแล้ว
ช่วยด้วยอย่าทำฉัน
แสงโสม ภรรยา พานทองมาแล้ว
ทางสิ
เลือดมาแล้วเฮ้ย
เอา
โถ่เอ้ย
แล้วหกหมดเลยทำไงแล้วเนี่ย
ไปเอาใหม่
เอาที่ไหนอีกอะ
นี่
หมดตัวแล้วมั้ง
โอ้มันเติมได้เหรอ
ปะโถ เฮ้ย
แสงโสมร้องอย่างนี้
ร้องแปลกๆเร็วๆรีบเลย
เขาเจ็บมากไง
ไม่ต้องรับ เออ รัญญาเฮ้ยสอนรามไปไหนอะโอ้โหหมุน ดำดง
อะไร
หายไหมเนี่ย
หาย
หายไหม
เขาเหรอ
มึงอะเลิกแล้วหายไหม
ไม่หาย
สาธุ
ช่าง ก็ไป
พระพี่นางรัญญา จะเป็นไปได้ยังไงจะกลับกันแล้วเป็นคนได้ยังไง
เฮ้ย
อยู่เฉยๆเถอะ
พระพี่นางรัญญา รัญญา ยอดรักของข้า
เออ
ยอดรักของข้ารัญญา สอน เฮ้ยไปเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมกลับหัวกลับหางอ่ะ ไปโดนอะไรมา
ท่านพี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ โดนสาปอีกแล้วเหรอ
ท่านพี่
ฮะ
ข้าพเจ้าโดนสาป
ใครสาปอีกอะ
เมียกูมั้ง
ก็ทำตัวดีๆสิทำเหมือนพี่เนี่ย
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ท่านพี่หลบไปเดี๋ยวม้าจะถีบเข้า ท่านพี่ถ้าอยากให้กระหม่อมฉันหาย ต้องไปนำพานทองจากซ่อง ยายจิ๋ง
คนอยู่ไหนอะ
แล้วแล้ว พ่อปู่เรียกแล้ว
พ่อปู่ไหน พ่อปู่ไหนอะเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กระเป๋าเขา
โอ้ยไอ้โจรกระจอก มึงเอาอะไรไปมึงรู้ไหมเนี่ย
โอ้โห นี่พร้อมอาบน้ำเลยเหรอเนี่ย
เขาเป็นคนเดินสายตามลิเก
อ๋อเหรอเดินสาย
เออ เออ
อ้าวผัวเขาเป็นคนวอยไง
เฮ้ย
โอ้ยเวน
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีพี่เจี๊ยบสวัสดีพี่สุ
ครับ
เหมือนเดิมเลยนะของมาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเหมือนเดิมเลย
สวัสดีชาว
อะไรอ่ะ
ไม่ให้รางวัลเหมือนเดิมเลย
เออ
ยอกยอกยอก
สวัสดีชาวไลฟ์สดด้วย
เห็นหน้าตบจริงเลย
ฮะ
สวัสดีคนไลฟ์สดด้วย
เขาเป็นแฟนคลับสอนราม
สวัสดีฮะคุณแม่
โอ้โห
ใครรักน้องเบลกดตีนให้น้องเบลเฮ้ย
เออมี
เอาหัวใจดีกว่า
เออหัวใจดีกว่า
เอากูขึ้นที
ฮะ
เอาขึ้นที
เอาหายแล้วเหรอ
พี่มันจะรับหัวม้าหน่อย เอาขึ้นทีเหนื่อยเหนื่อยดึกแล้วดึกลุกเอาขึ้น
เออ
นี่เครื่องอะไรเราเปล่า
ขึ้นมาดิมึงก็จะดิ้นดิ
เครื่องอะไรเราปะเนี่ย
มึงขึ้นมาดิเร็วๆเข้า
เอาไป กูขึ้นเองได้
อ้าวขึ้นได้ก็ไม่บอก
อรัญญา เจ้ากลับกลายร่างเป็นม้า
ก็อรัญญานี่สิเพคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เจ้าพี่ในใจร้ายใจดำสัญญาอะไรไว้ก็ไม่ได้ทำได้เลยสักอย่าง
เจ้าเป็นคนแล้ว พี่ทำได้ทุกอย่างอรัญญา
เออ
พอเมียเก่าหายก็หาเมียใหม่ใช่ไหม
ไม่มีใครหาเลย
เออจริงจริงอันนี้จริงเรื่องจริง
จริงอะไร
พอหายปุ๊บก็หาใหม่บางทียังไม่ได้หายเลยหาแล้ว
เอ้ย
หนู
เขาเคลียร์กันอยู่เนี่ย
กำลังพูดเรื่องให้พี่บาสฟังด้วย
หยุด
โอเค
จำเอาไว้เลยนะมีคน
อรัญญา
ไม่ต้องมายุ่งกับผมฉันเลย
เออ
อรัญญา
เดือนนี้ทั้งเดือน
อดว้าย
อรัญญา
เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยไอเดือนที่แล้วมันอดไปแล้วไม่ใช่ไง
อด
เดือนนี้ต่อโปรโมชั่นอีกแล้ว
เขาอดกับเมียเขาแต่เขาไปได้ที่อื่น
เอ้ย
อดกินข้าว ที่บ้านเมีย
มึงสองตัวอะไรเนี่ยฮะ
หนูคุยเรื่องชีวิตอยู่
ชีวิตใคร
ชีวิตหนูเนี่ย
เอออย่ายุ่งชีวิตคนอื่นเขานะ
จ้า
แล้วหุบปากด้วย อรัญญา
ก็ทำไม่พักเลยอ่ะมันไม่พักเลยมันก็ต้องต่อดิเบลแต่เดือนนี้อดไม่เป็นไรหรอก
อืม
เดี๋ยวดิในไลน์เต็มไปหมด เดี๋ยวก็มีติ๊กมาอีก
อีดง
อะไรอีกอ่ะ อะไรพี่อย่าเลิกลักเจ
จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
เออไป
เดี๋ยวถ้ามีอีกนะโดนนะให้ดูด้วย
ครับ
ดูด้วยนะ
เนี่ยพูดเรื่องจริงก็เคืองกู
เครื่อง
เดี๋ยวต้องนอนโซฟาให้เข็ดคนอย่างเงี้ย
ให้นอนโซฟาให้เข็ด
พี่บิ๊กเหรอ
อีโดงนั่นเหมือนชีวิตกูนะ
เอามึงเหรอ
คล้ายๆอ่ะ
อ๋อ
อาจจะไม่ให้กูก็ได้
อ๋อ
ไปนั่งไกลๆไปเดี๋ยวคิ้วติดหลังตีนมึงอะไป
กูขอโทษ กูรับเรื่องเยอะไปหน่อยกูแยกไม่ออกเลยของใครเป็นของใคร
เฮ้ย ยังไม่ไปอีก
ไม่ไปหรอก ไล่ก็ไม่ไปหรอก
ลิเกคนนี้นี่
ทำไม
ไล่จนเหนื่อยนะยังไม่ไปท้อมาก
แต่งงาน
ใครแต่งงาน
แต่งงานกัน
รูปร่างอย่างเงี้ยจะมาแต่งงาน
ก็ไอ้รูปร่างอย่างนี้แหละจ้ะฮัลโหล ว้าย เฮ้ยนี่แตกเลยนะ เป็นปากแบบนี้เลยนะ
ใครจะไปแต่งยังไม่เคยพูดเลยจะไปแต่งงานด้วย
แต่ เราสัญญากันแล้ว
ไม่มีสัญญาเลย
นี่ เอาสัญญามาที่เขียนอ่ะโอ้ย พี่น่ะ
ไม่นี่ไม่เกี่ยว
เอาไปทิ้ง
มึงทิ้งทำไม
มีที่ไหนแล้วสัญญาไม่มีใช่ไหม
ไอเบล สัญญาอยู่ไหน
กูไม่ใช่ดวงแก้วมาถามหาสัญญากูเนี่ย
ไม่ได้เอาไปอ่ะ
ไม่มี
อีตุ๊ด
ตุ๊ดพ่อมึงสิ
ใจเย็นพี่ศักดิ์
เฮ้ยเธอ สัญญาหายไปแล้วอ่ะ เราไม่ได้เอาไป
เฮ้ย สัญญาหาย
กัน
สัญญาหายตายแน่แน่
อ่ะ
สัญญาหายตายแน่แน่
อ่ะ
สัญญาหาย
ตายแน่แน่
ไม่ต้องดีใจกูหลอกมึง อยู่นี่ โง่ ไอ้บัตรหมา
นี่เห็บหมา
ลุงหมา เดี๋ยวนี้ไปนั่งไอ้นี่แล้วนั่งคุม
หมาไม่ได้ตีหมาไม่ได้ตี
ติ้ว
สอนรามเขาถามอยู่หมาทำไมไม่ตีเองหมาทำเงี้ย
โอ้โห ไอ้นี่ข้อไม่ดีข้อไม่ดี
คอไม่ดี
ลุงหมันไม่ตีอะไร
หมาไม่ตีไอ้ติ้วตี
ติ้ว
ไอ้ติ้วตีได้ครึ่งคืนไอ้ติ้วอยู่อย่างเงี้ย
นี่ก็จะร้องอย่างเดียวเลยบอกจำไม่ได้
แล้วนาฏคณะนี้สมประกอบกันบ้างไหม
แต่ กรุงกุ้งกริงกุ้งกริงกุ้งกริง
ช่วง
กิ้งกิ้งกิ้งฮะ
ผัดใบ
กริงกริงกริง
อะไรตีอะไรเนี่ย
ตีมโหรีกล่อมหอ
แล้วหน้าเขาก็มีแม่เขาตีล่ะ
ไม่ตีหรอกตีมีปัญหา เนี่ยมีปัญหาหมดเลยเวลาตีอ่ะ จริง
ปัญหาไง
รายการ
ลุงหมาเนี่ยตอนตีก็ลุงหมา ตีนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอายามองป้ายตาแล้วทีนี้ ให้น้ำตามันไหล
มันมัว
เผื่อน้ำเพชรมาเห็นไงจะได้ร้องไห้
บอกไม่เอาคอไม่ดีเขาว่างั้นนี่ ลุงไก่เนี่ยตีเลยนะ
ของ
ขอนุ่งนิ่งนิ่งนิ่งไม่พอใจวางไม้กอดอกไม่ตี
เมา
ไม่ตี อีต้อม
ต้องเป่าปี
ปี
ปูปี
ไอ้ต้อมไม่ดู
วันนี้ไม่มีใครมานั่งเฝ้า
เมียไม่มาส่วนมือฉาบก็ไม่ค่อยตีเพราะดูหนังเอ็ก
ไม่ ขายนะ
ดูหนังเอ็ก มวยส่งหนังเอ็กให้ละนาด
เขามัวตี
มึงดูหน่อย
ปียังไงนะปี
ถ้าไม่มีใครมานั่งคุมจะนั่งจะตีตั้งใจดูลิเก
เออ
ไว้ปีด ปีดตี
แต่ถ้าเกิดมีคนมานั่งเฝ้า
หยอกกันหยอกหยอกมา
เจ้าชู้
เอาเถอะ
เจ้าชู้จริงๆเฮ้ยไอ้สัส เอ้ยกูสม บัติเนี่ย
มีปัญหา มีปัญหา
นี่กูถามจริงๆมึงเอาเวลาไหนไปเล่นลิเกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงรู้ชีวิตเขาหมดเลยนะกูถามมึงจริง
ได้หมดแต่ ลุงตีตะโพตีเปิง
ลุงชาญ
เฮ้ย
ค่ะ
ตะโพนตีดี
ตีดีมาก
ตะโพนตีอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะน่ะ
ไม่รู้เห็นมันนั่งกัดลิ้นตัวเอง
หนูไม่ได้พูดนะ
เฮ้ยมีต้นพลังใบ
จะโดนหน้าอยู่แล้ว
อันนี้ใคร
ลุงชาญ
ตีเปิง
ติ๊ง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 อาจารย์แม่ ติ๊ง ตุ้มตุ้มตุ้มติ๊งติ๊งตักติ๊งติ๊งติ๊งตักติ๊งติ๊งตักติ๊ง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 ตักติ๊งติ๊งติ๊งให้ติ๊งติ๊งตักติ๊งติ๊งติ๊งให้ติ๊งติ๊งตักติ๊ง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 
ยังไม่หยุดอีก
น้ำเพชรยังไม่มาเลยรีบตีไปไหนอะ
ไม่ มีสัญญาแล้วเนี่ย ในเมื่อมีสัญญาฉันก็ต้องยอมรับเป็นสามีเธอ พอใจหรือยัง
พอใจมากเข้าหอ
ไม่ต้องเข้าหออะไรทั้งนั้นแหละ และไม่ต้องบรรเลงอะไรทั้งนั้น
ได้
ฉันยอมรับเป็นสามีเธอตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้วในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ๊ย มันไม่มีใครอยู่หรอ
มีเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาผัวให้เอง
สแกนมาให้หน่อยนะรอบนี้
ไปหามา10 กว่าคนแล้วนี่
ตลกแล้ว คนเดียวก็พอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวจิ้มให้เลย จิ้มให้
นี่โปรแกรมอะไรเนี่ยจิ้มได้ด้วย
ไอ้เปียก ตลกหรือตะกะนะฮะมึงอะ
แม่เขาไม่ให้มาก็กิน
ไปกินข้างหลังนู่น
อะไรไปคะ
จะยกเมียให้เนี่ยเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ใช่ไหมคะ
เพราะอะไรทำไมถึงไม่พร้อม
เมนมาไหมคะ
อุ้ย สีอะไรอ่ะ
อย่าเสือกอีเวน เดี๋ยวคุยกันอยาก
มึงต้องยังตบกู
คุณสอนราม หายไปไหนแล้วเนี่ยคุณสอนราม
หายมองไกลๆนึกว่าตุ๊กแกทองมา
รับพ่อมึงอะ
เอาเมียไหม
ไม่อะไรนะ
เอาเมียไหม
อ๋อเอามาแล้วครับ
เฮ้ย
เอาอะไร
อีกคนนึง
อ๋ออีกคนนึงไม่เอาแต่คนนั้นน่ะเอามาแล้วคนแรก
อ๋อ
เอามาอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ในรถ
อย่าทะลึ่งไม่ชอบ
อยู่มุมตลกนะ
กูก็ไม่เอามึงหรอก
ไม่
ทำไมล่ะคนนี้รับไปดูแลหน่อยสิ
ไม่เอาแล้ว
เนี่ยเอาไปนอนเป็นเพื่อนนอนโซฟาเนี่ยจะได้มีเพื่อนนอน
สมหน้า
อีลกหมา
เอาไปเบียดกันเนี่ย
ไม่เอา
อีหมาเหม็น
ลูกแพ้
ไม่เอาไปหรอกนะ พูดสิ
ไส้ติ่งระเบิด
นี่
อยู่
คู่แข่งกับคังคูใบ
คู่แข่งกับคังคูใบเขาคือ
เขาคือ
คังคกบก
เอาคังคูใบดีกว่า
ไปนายแฉะยกให้นายแฉะไปเลย
เว้ย
ห้ามปฏิเสธนะคนนี้แหละดูแลเธอได้
ไม่
คนนี้เขาไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรได้เป็นพันๆตัว
ไม่เอาหรอก
ถ้าดูแลได้เวลา จะไม่มีอะไรกินเราก็กินเสื้อเขาไม่ได้เลย
เฮ้ย มันบ้าแล้วมึงเนี่ย
ก็หนูไม่ชอบพี่ไง หนูไม่ชอบพี่หรอก
แล้วทำไมถึงไม่ชอบพี่ เพราะว่าอะไร
พี่มันเป็นโจ๊กไง
ทำไมพี่เป็นโจ๊ก
มันเละแท้
จะเอาโจ๊กราดหน้าแม่ง จะสาดหน้ามึง ด้วยโจ๊กอันร้อนระอุ ร้องไป
ไปโชว์เลย
มึงไม่คิดจะทักกูเลย มึงไม่ทักกูเลยเหรอ
เพื่อรับงานกลางวันงานแก้บน
ปอดกูแตกแล้วเดี๋ยวกูร้อง
เอาไป
ดูรักกันดีนะขอให้โชคดี
ไม่ต้องมาพูดเดี๋ยวเสียใจ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ก็เป็นเจ้าของคณะทำไมจะพูดไม่ได้
ไม่ ห้ามพูด
ทำไม
ไม่ห้ามพูด
ห้ามทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก
จะเถียง
อ้าวไม่เถียงซะแล้ว ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โชคดีนะนายแชร์ <laughs> จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
ก็คงอยู่ด้วยกันก็คงคันทั้งคืนนะ ปล่อยเลย
ดีนะเนี่ยตอนแรกคิดไม่ออกเลยมีสัญญามันปฏิเสธไม่ได้ไง
มึงไม่เอาลูก จริงๆอันน่ายกให้มึงมากกว่านะ
ทำไม
รูปร่างเหมาะกัน
ไม่เกี่ยวเลย
แต่จริงๆนะมึงเหมาะกันดี
ให้มันไปอะดีแล้วให้มันรับ
แต่งหน้าแต่งตาแล้วโทนเดียวกันเลย
ใช่รูปร่างโทนเดียวกันเลยอ่ะ
ไม่เอา
เนื้อคู่กันแล้ว
สกุลเดียวกัน
ก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญรวมไว้ ถึงจะยังไง ก็ต้องเจอกันต่อ เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ต่อสิ เราเคยต่างปะตอนร่วมขัน ไม่ร้องแล้ว
ก็บอกให้ต่อไงก็ต่อกันเนี่ย
อันนี้ต่อแถว ให้ต่อร้อง
เอาต่อร้องเหรอ
ใช่
เอาร้องใหม่เลย
ไม่ร้องแล้ว
ใครอะสวยอะ
เอ๊ะดำดงใคร
ขอได้ชะ
มึงไปไหนใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ทรงเป็นประธานเปิดงานผลิตภัณฑ์บิวดีเดนด้วยพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมากับใครเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วดำดงไปไหนแล้วเนี่ยฮะ แล้วไปพาผู้หญิงคนนี้มาจากไหน ไหนแฉะ
นี่แหละดำดง
ไม่ใช่คนละคนกันเลย
ขอเดชะ ผู้หญิงที่สวยงามอยู่ตรงนี้คือดำดงพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงอ่ะ
ที่พระองค์ท่านให้กระหม่อมฉันมา
จะสวยแบบนี้ได้ยังไงตอนไปรูปร่างยังอย่างกับสังขยาไหม
นี่แหละคนนี้แหละ
ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ไม่ได้ คนละคนกัน
จริงๆฟ้าผ่า5 ทีเป็นงี้เลย
ฮะ
พอรู้ว่าจะต้องแต่งงานกับหม่อมฉันฟ้าผ่า5 ครั้งเป็นงี้เลย
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
เลยสวยแบบนี้เลยเหรอ
สวยแบบนี้เลย
ฟ้าผ่าแล้วสวยอย่างนี้เลย
สวยเลย
ผ่าตรงไหนนะพาฉันไปโดนผ่ามั่งสิ
โอ้ย
ฉันอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมฮะ
เออนายแฉะ
ฮะเจ้าค่ะ
ดำดงจริงๆเหรอ
ใช่คนนี้แหละดำดง
นี่ ถ้างั้นเราขอคืนแล้วกัน
มาขอคืนง่ายๆได้ไงแล้ว
ทำไมเล่า
แล้วก็นี่ดำดงพระองค์ท่านยกให้กับของฉันแล้วต้องเป็น
ใช่ใช่ก็เราน่ะเคยเป็นเจ้าของเก่าใช่ไหม ยกให้นายแฉะ แล้วก็เปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ขอคืน
ก็คือมันมีการทำสัญญาแล้วว่าจะต้องจัดงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้ ตอน3 โมงเช้า
อะไรเล่า
อะไรแล้ว
มารับรางวัล
ก็รู้แล้ว
พี่จอยนะคะ
ดำดงเร็วๆเข้าสิ
ก็รับรางวัลได้ไอ้นายแฉะ
เร็วๆเข้าสิ
มึงอย่าห่วงอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
คุณพี่จอยพิษณุโลกนะครับ
รู้ไหมดำดง
ว่า
ว่าดีเลนก็แปรงของเหล็กดัดฟันได้นะ
จริงเหรอ
ใช่เหล็กขาวเลยอ่ะ
นี่
ฮะ
เดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์จะจ้างมึงคนแรก
ขายเก่งน่าดูขอได้ไหม
ขออะไร
ขอเนี่ย
ไม่ได้
ขอดำดงไง
จะแต่งงานกันรักเขา
ก็เราขอทำไมจะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ทำไมถึงไม่ให้
รัก
รักมากเลย
รักมาก
จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ออกไปเลย
โอเค ก็ได้แค่ผู้หญิงคนเดียวถึงขั้นออกกันเลย
มันใจดี
ใจเย็นนะ
ทางนั้นก็อยู่ด้วยยาก
เฮ้ยมันใจดี
ทำงานกันลำบาก
ใช่
ไปอยู่กับเขาสิไป
เอา มึงพูดเหมือนมึงจะไม่ให้
ไม่งั้นกูทำงานลำบาก
เอาหมายถึงมึงและเสียใจไม่ได้ให้เขาไป
เสียใจดิ
เสียใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปหาใหม่เอาก็ได้นะ
อย่างน้อยก็มีเพื่อน3 คนอยู่เคียงข้าง
เอางี้เพื่อนเสียใจ
เข้าหาธรรมะเลยกู
ร้องเพลงส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก มันโก้จริงๆ
แต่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 
ยิ้มมีเสน่ห์เก๊เธอมองข้ามให้คนงามรักหลวงพ่อรวย วัดสะโพกอกแม่เอ๋ย
วัดสะโพกอกแม่เอ๋ย
ไม่น่าเลย
มันหลงรักหลวงพ่อรวย อย่า พานหรือว่ารวยไปสาวบางโพเหรอ ไปละ
อะไร
ลืมโอลิฟ
อ๋อ นั่น
เอาพ่อไปด้วยไปเบล
น้องตั้งใจเหรอที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้
จ้ะ
มองข้ามพี่จริงๆด้วย
อืม
ถึงหน้าพี่จะไม่หล่อเหมือนสอนราม
อืม
แต่พี่ก็งามเหมือน ง่ามตีนตะป๊อก โอ้โหพวกแม่งภูมิใจวะ
โอ้ฉันอยากขอดูเลย <laughs> นี่ เธอใช่ดำดงจริงหรือเปล่า อยู่ดีๆเนี่ย มากับนายแฉะได้ยังไง เราสอนสิงห์สับสนไปหมดแล้ว
ใช่แล้วเพคะหม่อมฉันกับดำดงหม่อมฉันคือคนคนเดียวกันเพคะ
คือคนคนเดียวกัน
เพคะแท้ที่จริงแล้ว ตัวของหม่อมฉันเองหม่อมฉันคือแสงโสมตัวจริงเพคะพระองค์ท่าน
เธอคือแสงโสม พระคู่มั่นของเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ใช่แล้วเพคะ
แล้วผู้หญิงคนที่มาแต่งงานกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์น่ะ คนนั้นไม่ใช่แสงโสมแล้วเขาเป็นใครกัน
ผู้หญิงคนนั้นเขามีชื่อว่าริษยาเขาเป็นพี่สาวของหม่อมฉันเองเพคะ
เป็นพี่สาวของแสงโสม
ใช่แล้วเพคะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆ พี่สาวของแสงโสมเนี่ย